มื้อนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สวัสดีวันหยุดเด้อจ้า วันหยุดยาว เฮาก็สิมาเฮ็ดแนวกินเช้าให้กินเด้อจ้า เฮ็ดแนวกินเช้าสู่กินเนาะ อันนี้ก็จะคือน้ำตกหมูนะคะ น้ำตกหมูสูตรเชฟฝนนะคะ แซ่บไม่แซ่บไปชิมกันเลย ไปชมกันเลยว่าเราทำยังไงบ้าง มาลงมือเลย อันดับแรก เฮาก็ใส่ข้าวบักพริก ข้าวคั่ว ใส่บักนาวนะคะนะ ใส่บักนาว เฮามักเปรี้ยว เฮาก็ใส่เปรี้ยวเนาะ อันดับแรกเฮาก็ใส่บักแตงก่อน ใส่บักแตงลงไปจ้า ตามด้วยมะนาว ตามด้วยมะนาวค่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวค่ะ โอ๊ย มะนาวเหี่ยมือค่ะ มะนาวเหี่ยมือ น้ำก็บีบไม่ออกค่ะ มะนาวก็น้ำน้อยๆ ค่ะ พี่น้องค่ะ ตามด้วยหอมนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเราปรุงเครื่องแล้วเนาะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ อันนั้นก็ย้านแต่คลิปไม่สวยก็หยิบเปลือกมะนาวออกนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราใส่เครื่องลงไปแล้วเราก็คนโคเลโคเลใส่กันนะคะเนาะ เฮาก็คนโคเลโคเลใส่กัน กะว่ามันได้ที่แล้ว เฮาก็ซิมจ้า เบิ่งดู น่ากินบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บจ้ะจ้า ไอ้เฮ็ดเป็นเมิดแนวอยู่แนวกินลาวๆ นะจ้า ทางนี้เฮ็ดเป็นเมิดเพราะว่ามักกินเนาะ หลังจากที่เฮาเสร็จแล้ว เฮาก็สิเอาใส่จานยั่วๆ เลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือน้ำตกหมูนะคะ น้ำตกหมูบายเชฟฝนจ้า บอกว่าใครได้กินนี่แซ่บอีหลีจ้า อาหารลาวๆ นี่ต้องยกให้นางค่ะ นางน่ะเลิศเรื่องทำอาหารลาวจ้า